สวัสดีครับ กลับมาพบกับ บทเรียนเลขยกกำลังอีกครั้งนะครับ ครับในตัวอย่างนี้เราจะมาไขปัญหาข้องใจจากตัวอย่างแรกนะครับ ที่ถามว่าที่ผมได้ทิ้งท้ายไปว่า เทอมซ้ายนะครับ คืออันเนี้ย หรืออันขวา อันไหนมากกว่ากันถูกไหมครับ ครับเรารู้อยู่แล้วว่าอันซ้ายมือเนี่ยครับผมขอตั้งชื่อให้ว่าเป็นอันที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือสองยกกำลังสามคูณด้วยห้าคูณด้วยแปดคูณด้วยสองถูกไหมครับ ซึ่งเท่ากับ สองยกกำลังสองร้อยสี่สิบ นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าทางขวามือเนี่ย คือเทอมนี้ครับ มัน มีค่าเป็นเท่าไหร่ เรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้เราจะต้องทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ครับ เราเริ่มเลยครับ อันบนที่สุดอันบนสุดอันนี้นะครับ ก็คือแปดกำลังสองก็คือหกสิบสี่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสองกำลังสามกำลังห้ากำลังแปดกำลังสองเนี่ย ก็คือเท่ากับสองยกกำลังสามยกกำลังห้ายกกำลังหกสิบสี่ ต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราต้องดูว่าห้ายกกำลังหกสิบสี่เนี่ยมันได้เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วห้ายกกำลังหกสิบสี่เนี่ยมันเยอะมากๆเลย นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันเยอะขนาดไหน มาแล้วครับ เหมือนเดิมครับใช้ Python นะครับ ห้ายกกำลังหกสิบสี่ เนี่ยครับ เทอมใหญ่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดี ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าคอมพิวเตอร์เราจะไม่ดีพอที่จะ หาค่าตัวนี้ออกมานะครับ มันใหญ่มาก คำถามก็คือถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถที่จะหาค่าออกมาได้ เนื่องจากคือคือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นอาจจะได้ครับ พอดีคอมเครื่องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเรามีสิทธิ์บอกได้ไหมครับว่าหนึ่งหรือสองอันไหนมากกว่ากัน บอกได้ไหมครับ ครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเปรียบเทียบกันยังไง ตอนแรกเลยผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งนะครับ คืออันนี้ครับ สมมุติว่าเรามีสองยกกำลัง ห้าร้อยนะครับ กับสองยกกำลัง หกร้อย ซึ่งเป็นเป็นเลขที่ใหญ่มากนะครับสองตัวนี้ ถามว่าอันไหนมากกว่ากันครับ ทุกคนคงตอบได้ใช่ไหมครับว่า อันขวามือน่าจะมากกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเลขตัวนี้มันใหญ่ขนาดไหน แต่เราก็พอบอกได้เพราะว่าตัวฐานนะครับ ตัวฐานมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเลขยกกำลังอันไหนมันมากกว่านะครับ อันนั้นก็จะเป็นผู้ชนะถูกไหมครับ เพราะอันนี้คือหกร้อย อันนี้คือห้าร้อย เพราะฉะนั้น อของหกร้อยย่อมมากกว่าห้าร้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาใช้วิธีการเปรียบเทียบเลขยกกำลังกันดีไหมครับ โอเคครับ เรามี สอง ยกกำลัง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สอง ยกกำลัง สาม ยกกำลัง ห้า ยกกำลัง หกสิบสี่ ถูกไหมครับ ซึ่ง เอ่อมันก็คือ ห้า ยกกำลัง หกสิบสี่ ก็คือถือเป็นตัวเลขตัวหนึ่งแล้วกัน สมมุติว่าผมให้เป็น ห้า ยกกำลัง หกสิบสี่ เนี่ย สมมุติผมให้มันเป็น k ได้ไหมครับ ให้เรียกว่าเป็น k ง่ายดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เลขทางขวามือนะครับ มันก็คือ สอง ยกกำลัง สาม ยกกำลัง k ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นการจะเปรียบเทียบระหว่าง สอง ยกกำลัง สองร้อยสี่สิบ ทางด้านซ้ายมือกับ สอง ยกกำลัง สาม ยกกำลัง k เนี่ย เราก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยว่า เอ่อเทอมไหนมากกันโดยการที่ดูว่า สองร้อยสี่สิบ กับ สาม ยกกำลัง k เนี่ย อันไหนมันมากกว่ากันถูกไหมครับ เราดูแค่นั้นเลยเพราะว่าตัวเลขฐานนะครับ ที่เป็นฐานฐานสองเนี่ยมันสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่ดูแค่ว่าเลขชี้กำลังนะครับ ซึ่งเป็น สองร้อยสี่สิบ ซึ่งผมยกลงมาที่นี่เนี่ย กับ สาม ยกกำลัง k ซึ่งผมยกลงมาตรงนี้เนี่ย อันไหนมันมากกว่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า เอ่อถ้าสมมติว่าผมหาได้ว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันมากกว่า สาม ยกกำลัง k เราจะสรุปได้ว่าอะไรครับ เราก็จะสรุปได้ว่า เอ่อสองยกกำลัง สองร้อยสี่สิบ เนี่ย มันมากกว่า สาม ยกเอ่อโทษครับ มากกว่า สอง ยกกำลัง สาม ยกกำลัง k ซึ่งก็คือ ห้า ยกกำลัง หกสิบสี่ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราได้ว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันน้อยกว่า สาม ยกกำลัง k เราก็จะได้ว่ายังไงครับ เราก็จะได้ว่า สอง ยกกำลัง สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันน้อยกว่า สอง ยกกำลัง สาม ยกกำลัง ห้า ยกกำลัง หกสิบสี่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคือเอ่อ ไอเดียก็คือว่าเราจะต้องหาว่า สองเทอมนี้นะครับ อันไหนมากกว่ากัน ซึ่งไม่น่ายากถูกไหมครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราลองมาดูซิว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ สามกำลัง k เนี่ยประมาณเท่าไหร่ งั้นเราเริ่มอย่างนี้ดีไหมครับว่าเราลองเป็นค่า k เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆดีไหมครับว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคครับ สาม ยกกำลังหนึ่ง ก็เท่ากับ สาม ถูกไหมครับ ซึ่งรับรองได้ว่าน้อยกว่า สาม ยกกำลังสอง ซึ่งเท่ากับ เก้า ซึ่งน้อยกว่า สาม ยกกำลังสาม ซึ่งก็คือ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็น้อยกว่า สาม ยกกำลังสี่ ซึ่งก็คือ แปดสิบเอ็ด แล้วก็น้อยกว่า สาม ยกกำลังห้าอุ๊ยโทษครับ กำลังห้า ก็คือเท่าไหร่ครับ สามคูณด้วย แปดสิบเอ็ด ก็คือ สอง สี่ สาม นะครับ เห็นไหมครับว่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่านะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ย ผมยกอันนี้ลงมานะครับ สองร้อยสี่สิบ เนี่ย มันน้อยกว่า สองร้อยสี่สิบสาม ถูกไหมครับ ซึ่งเท่ากับ สาม ยกกำลังห้า โอเคไหมครับ คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเปรียบเทียบ ผมก็ต้องเปรียบเทียบดูว่า สาม ยกกำลัง k ตัวนี้นะครับ สาม ยกกำลัง k เนี่ย มันมีค่ามากกว่า หรือน้อยกว่า สามกำลังห้า ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่า สาม ยกกำลัง k เนี่ย มันมีค่ามากกว่า สามกำลังห้า ถ้าตัวเนี้ย มีค่ามากกว่าตัวเนี้ย เราก็ตอบได้เลย ถูกไหมครับว่า สาม ยกกำลัง k เนี่ยย่อมมีค่ามากกว่า สองร้อยสี่สิบ ด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเรามาเปรียบเทียบกันว่า ค่าเลขห้ากับ k เนี่ยอะไรมากกว่ากัน ถูกไหมครับ คราวนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า k ก็คืออะไรครับ k ก็คือ ห้า กำลัง หกสิบสี่ ถูกไหมครับ ซึ่งรับรองได้ว่ามากกว่า ห้า แน่นอน ถูกไหมครับ เพราะ ห้า นี่มันคือ ห้ากำลังหนึ่ง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น คำตอบรู้อยู่แก่ใจเลยว่า สาม ยกกำลัง k เนี่ย มีค่ามากกว่า สาม ยกกำลังห้า เพราะฉะนั้นแล้ว สาม ยกกำลัง k ขอโทษครับ สาม ยกกำลัง k จึงมีค่ามากกว่า สองร้อยสี่สิบ ซึ่งทำให้เป็นยังไงครับ ทำให้เรารู้ว่า สอง ยกกำลัง สอง ยกกำลังสี่สิบ เอ่อ โทษครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ไม่ใช่ สอง ยกกำลังสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ มีค่าน้อยกว่า สอง ยกกำลังสาม ยกกำลัง k ซึ่งตัวนี้คือ สอง ยกกำลังสาม ยกกำลังห้า ยกกำลังแปด ยกกำลังสอง ถูกไหมครับ เพราะเราสรุปได้เรียบร้อยแล้วว่าเทอม เทอมที่สองนะครับ มีค่ามากกว่าเทอมที่หนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ อันไหนครับ ก็คืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลบ อีกอันหนึ่งทิ้งไป อย่างนี้ ดีไหมครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็ จบเทปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อสรุปนะครับก็คือว่าบางครั้งเราไม่สามารถที่จะ หาค่าเป๊ะๆของอะไรบางอย่างออกมาได้ เพราะว่ามันใหญ่มาก แต่ขณะเดียวกันนั่นไม่จำเป็นว่าเราจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรถูกไหมครับ เราจับหลักให้แม่นนะครับว่าถ้าเราทำฐานให้มันเท่ากันนะครับ เราก็เอาเลขชี้กำลังมาเปรียบเทียบกันได้ ถูกไหมครับ เลขชี้กำลังตัวไหนมีค่ามากกว่า เลขยกกำลังตัวนั้นก็จะมีค่ามากกว่าด้วย โอเคไหมครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ พบกันในเทปต่อไปครับ